ครับสวัสดีครับผมช่างอาร์มตามหาเบนซ์นะฮะวันนี้นะครับเราได้รับรถเข้าใหม่1คันนะครับคันนี้นะครับเป็น W176 นะฮะ A180 นะเออร์บานต้องบอกว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ในชั่วโมงนี้น่าใช้นะครับเพราะว่าจริงๆราคาของตัวรถเนี่ยในตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกมากเลยนะมีราคาตั้งแต่ประมาณ 300,000 กลางๆนะครับจนถึงประมาณ 400,000 ปลายๆนะครับแต่คันนี้เป็น A180 สีขาวนะครับต้องบอกว่าสีนี้เนี่ยผู้หญิงชอบมากนะครับ รถรับเข้าของผมก็มีคะแนนอยู่ประมาณสัก 80 คะแนนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าเออร์บาน A180 นะฮะ W176 คันนี้มีอะไรเป็นฟังก์ชันพิเศษแล้วน่าใช้ยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันเลยเดี๋ยวเราเริ่มจากข้างหน้าก่อน ต้องบอกก่อนนะว่าเออร์บานเนี่ยมันเป็นตัวธรรมดาแล้วกันมันจะไม่ให้ไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าLED Intelligent อะไรมาเลยอันนี้เป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับก็ดูแลง่ายนะครับอย่างที่บอกนะมันเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับไฟหน้าที่เป็นหลอดไส้ธรรมดาหลอดขาดเปลี่ยนหลอดอะไรได้ปกติเลยนะครับ นี่คือกันชนหน้าตาของเออร์บานเลยนะหน้าตาแบบนี้นะครับสีขาวนะครับคอเสร็จไว้นะครับก็เป็นสีขาวที่จริงๆเบนซ์เนี่ยมีหลายขาวนะแต่คันนี้ก็เป็นถ้าเป็นภาษาไทยมันเรียกว่าขาวมุกแล้วกันนะครับ โอเคมาดู ล้อและยางกันนิดนึง นี่คือล้อเดิมโรงงานนะครับของ A180 นะ W176 เป็นล้อขอบ 17 นะครับ เขาจะใส่ยางเบอร์ 225 45 R17 มานะครับคันนี้ก็เป็นยาง Pirelli นะ ปี 2022 เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างใหม่นะถือว่าดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละนิดกันนะเปิดดูประตูคนขับหน่อยนะครับเป็นจุดที่ใช้งานเยอะที่สุดนะครับส่วนใหญ่รุ่นนี้เนี่ย ปุ่มเนี่ยกระจก ปุ่มล็อก ปุ่มปรับแอร์อะไรเนี่ยจะลอกซะส่วนใหญ่แต่คันนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีนะไม่ลอกเยอะจนเกินไปนะครับแต่ก็มีริ้วรอยการใช้งานให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับนี่เห็นป่ะปุ่มที่เป็นปุ่มหมุนกดหมุนวนอ่ะที่เป็นรูปรถอ่ะปุ่มนี้มันใช้งานบ่อยมันก็เลยลอก โอเคเดี๋ยวดูนิดนึงว่าคันนี้มีไมล์เท่าไหร่นะครับคันนี้มีเลขไมล์อยู่ที่เดี๋ยวนะ 133,746 นะฮะคันนี้เป็นไมล์แท้นะ รถผู้หญิงใช้สวยๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังกันต่อนะครับ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงคันนี้เป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะอาร์ติโก้นี่แหละนะครับแล้วก็สลับด้วยลายผ้าเป็นลายตารางนะสวยดีนะครับเบาะก็ให้เบาะเป็นเบาะ bucket seat ทรงสปอร์ตมาเลยนะครับไม่มีปรับหัวนะ โอเคดูยางหลังกันนิดนึง17ขนาดล้อเท่ากันหน้าหลังเลยนะครับแล้วก็ใส่ยางมาเบอร์เดียวกันเลยนะครับ225 45 R17 เหมือนกันเป็น Pirelli เหมือนกันนะครับโอเคเปิดดูฝาท้ายกันสักนิดนึง ฝาท้ายของรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรถแฮชแบ็กที่น่าขับอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็สามารถพับ ให้ทะลุเข้าไปข้างในได้นะครับ ซึ่งบอกว่าไอ การพับแบบนี้ค่อนข้างดีรถญี่ปุ่นไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าพอเราพับตรงนี้เข้าไปได้เนี่ยเราสามารถยัดสัมภาระที่ชิ้นยาวๆเนี่ยเข้าไปในรถได้นะครับ โอเคฝาท้ายยังเป็นฝาท้ายมืออยู่นะA180 นะ เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องเครื่องยนต์กันเดี๋ยวผมจะไล่ทั้งคันให้ดูก่อนนะครับ ฝาน้ำมัน อยู่ซ้ายมือแล้วนะครับส่วนใหญ่รถเบนซ์ที่เป็นรถเบนซ์ขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยฝาน้ำมันจะมาอยู่ข้างซ้ายแล้วนะครับแต่ว่า รถรุ่นไหนที่ยังเป็นรถเบนซ์ที่เป็นขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ขวาหมดนะครับ โอเคประมาณนี้ดูตรงนี้นิดนึง เก็บความรู้หน่อย ตรงนี้เป็นที่ บอกไซส์ยางนะครับแล้วก็บอกการเติมลมยางด้วยนะครับรถเบนซ์ทุกคันมีตรงนี้มีจุดนี้นะอยู่ที่ฝาถังน้ำมันนี่แหละนะครับ โอเคมาดูหลังซ้ายกันบ้าง หลังซ้ายก็สภาพดีนะครับแผงประตูนี่สวยเลย นะครับใช้งานได้ ถือว่าสวยเลยนะครับ โอเคมาดูตำแหน่งคนนั่งหน้าซ้ายกันนิดนึง รุ่นนี้อย่างที่บอกฮะเขาไม่ได้ให้ ตัว memory 3 จุดมาเลยนะแล้วเบาะก็เป็นเบาะปรับมือธรรมดานะครับซึ่งต้องบอกว่าดีนะครับมันดูแลง่ายนะครับแล้วก็ไม่วุ่นวายนะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนิดนึง W176 นะครับ คันนี้มันเป็นเครื่อง M270 นะครับเป็นเครื่อง 1,600 ซีซีนะครับมีแรงม้าประมาณสัก123แรงม้านะเป็น 1,600 เทอร์โบนะเป็น 1,600 เทอร์โบนะเทอร์โบอยู่นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ dual clutch 7 speed นะครับต้องบอกว่าเกียร์กับเครื่องตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถขับหน้าที่นุ่มนวลแล้วก็ smooth มากนะครับแล้วก็ขับได้ ตามอย่างที่ใจสั่งเลยนะครับใครที่ชอบขับแบบ performance ซิ่งๆหน่อยก็ถูกใจนะครับใครที่ชอบขับแบบ comfort สบายๆผู้หญิงขับก็ถูกใจเหมือนกันในเครื่องตัวนี้นะครับเพราะว่ามันมีแรงม้าที่กำลังดีน่าใช้นะครับ123แรงม้านะมากับแรงบิดประมาณ210นิวตันเมตรนะฮะเป็น 1,600 เทอร์โบนะเดี๋ยวเรามาไล่ดูตัวถังกันสักนิดนึงเปิดให้ดูแล้ว ดูน็อตฝากันสักนิดนึงนี่ อยู่ในสภาพไม่เคยไขนะไม่เคยขันนะน็อตแก้มหน้าซ้ายไม่เคยขันเหมือนกัน ดูไล่ดูไปเอาคานหน้าสวยเดิม คานหน้าซ้ายสวย เดิมนะครับน็อตแก้มซ้ายไม่เคยขันไม่เคยขันน็อตฝาโปรงไม่เคยขันอันนี้ถือว่าดีนะครับ ข้างหน้านี่ถือว่าผ่านเลยนะครับมาดูฝากระโปรงสักนิดนึง ฝากระโปรงก็ไม่เคยขันเหมือนกัน เดิมนะครับคันนี้เดิมแห้งๆเลยนะครับไมล์ 130,000นะครับถือว่ากลางๆแล้วกันนะครับคันนี้ เป็นรถปี 2013 นะ เป็นรถปี 2013 ต้องบอกว่ารุ่นนี้มันออกมาตั้งแต่ปี 2012 แล้วล่ะมีหลายรุ่นนะครับมี A180 มี A200 นะครับจนไปถึง A45 เลยนะครับบอดี้ W176 เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ ให้ความรู้สักนิดหนึ่งพอมันไปถึง A45 เนี่ยมันจะกลายเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อแล้วนะครับแต่แพลตฟอร์มเนี่ยยังคงเป็นเครื่องที่วางแบบขวางนะแบบรถขับหน้านี่แหละแต่ ทำแบบขับ4แบบพวก Evolution นะซึ่งต้องบอกว่าขับดีมากๆนะครับแต่พื้นฐานเนี่ยมันคือรถขับเคลื่อนล้อหน้านี่แหละมาจากโรงงานนะครับใครนะครับสนใจเจ้าคันนี้นะผมมีราคาพิเศษเด็ดๆวันนี้ให้เลยนะครับคันนี้นะครับผมจะตั้งขายอยู่ที่ 399,000 บาทครับ 399,000 บาทครับฟังไม่ผิดนะฮะ 399,000 บาทถูกมากๆนะครับในตลาดเนี่ยอย่างที่ผมบอกมีราคาตั้งแต่ประมาณ 300,000 กลางๆจนถึงประมาณ เกือบ 500,000 เลยมีหลายรุ่นหลายโฉมหลายบอดี้นะครับแต่วันนี้นะครับคันนี้สีขาว A180 คันนี้ผมขาย 399,000 บาทใครสนใจก็ติดต่อมาที่ผมได้เลยครับผมช่างอาร์มตามหาเบนซ์นะฮะเบอร์ติดต่อนะครับ 089-777-4282 ย้ำอีกครั้งครับ 089-777-4282 ครับผมช่างอาร์มตามหาเบนซ์ครับไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ